สนับสนุนโดย เนสกาแฟเบลนแอนด์บลูกลมกล่อมหอมครบจบที่ซองนี้ สายไฟฟ้ายูไนเต็ด แอดด้าทูเดนซิตี้นุ่มเบาใส่สบายนวัตกรรมใหม่จากรองเท้าแอดด้า นมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อยได้นมได้เนื้อ นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์กระบะยกสูง
ออกจากงานอย่าลืมไปสมัครผู้ประกันตนมาตรา 39 ภายใน 6 เดือนนะคะ
ได้ครับที่รัก เฮ้ย ออเดอร์เข้า
อย่าลืมนะ
ไปพรุ่งนี้นะ
มาตรา 39 นะ
จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสำนักงานประกันสังคมให้นะ
ที่รัก
อาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวจะส่งให้เลยครับ
ที่รักภายใน 6 เดือนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะที่รัก
ไปเดี๋ยวนี้
ไปแล้วจ้า จะไปรักษาสิทธิ์เพื่อคนที่รัก สร้างสรรค์หลักประกันดีๆ โดยสำนักงานประกันสังคม
เต้ยมีคนที่อยากจะบอกรักด้วย ก็ตัวเต้ยเองเนี่ยแหละค่ะ เต้ยเลยบอกรักตัวเองด้วยเนสวีต้า ที่มีใยอาหารสูง อร่อย บอกรักตัวเองต้องแก้วนี้ค่ะ
ท่านเจ้าของซอยอีพ่อเฮาเฮ็ดน้ำส้มควันไม้2 มื้อเฮาสิถือว่าเจ้าของเฮ็ดด่านสี่แล้วแล้ว
โอ้ยมันลูกแตงกวา โอ้ยอยากให้น้องทูนหัว ชิมมาชิมแตงกวาพี่ไหม
มนรักน้องผักกะแยงคืนนี้ 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33
สนับสนุนโดยมองเฟลอน้ำแร่ที่เชฟระดับนานาชาติแนะนำ
หนึ่งในเคล็ดลับไข่เจียวฟูอร่อยไม่ธรรมดาของเจ๊ไฝ
ไข่ต้องสดจริง
เพราะเป็นไข่เกรด AA เกรดดีที่สุดตามมาตรฐาน USDA สดจริงจนจีบได้ ไข่สด CP สดจริง จีบได้
วิตามินซีมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน แนทซีใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีแนทซีจาก
Mega We Care.
เรื่องเราเช้านี้6:23